เท่านั้นนะครับอันดับแรกอาจจะหายไปกับออกจาก pleura นะครับ หรือว่ามันถูกท้นกลับลมท้นกลับลมเข้าไม่สุดเป็นต้น ก็เจอได้ในคนไข้ที่เป็น pneumothorax แต่กลุ่มนี้เป็นไงครับ จะมี high P peak ร่วมด้วยใช่ไหมครับ ที่เป็น pneumothorax นะครับ อ่ะผมก็ว่าต่อไป โอเคครับ เอา waveform พื้นฐานได้ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะไปไกลกว่านั้นมีคำถามไหมครับ ผมนะครับก็คือเป็นที่เครื่องไหม เป็นที่ patient ventilator interface ก็คือเป็นที่ tube หรือ circuit ไปแล้วก็เป็นที่แล้วก็เป็นที่ผู้ป่วยโดยตรงหรือเปล่านะครับ อ่ะผมไปดูครับ การ set alarm ปกติให้เซตตามนี้นะครับ เอาง่ายๆ เช่น peak pressure alarm นะครับ ควรจะตั้ง alarm ไม่เกิน 10เซนติเมตรเหนือ PIP นะครับ สมมติว่าเราได้ PIP ครับ 35 นะครับ เราก็ควรตั้งตัว P peak ไม่เกินเท่าไหร่ครับ 45 เป็นต้นนะครับ บวกไปอีก 10 นะครับ เนาะก็ให้ตั้งประมาณนี้ก่อน ต่อไปครับ ผมก็จะมาดูว่าปัญหาแต่ละปัญหานั้นอะไรบ้าง อันดับแรกครับคือ high peak alarm อันนี้นะครับ ต้องใช้หลักการของ lung mechanic มาประเมินแล้ว ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราเจอว่าถ้ามี P peak ที่เพิ่มขึ้นถูกไหม pressure ทั้งหมด pressure คือ pressure total pressure หรือ pressure รวมอ่ะเพิ่มขึ้น ต้องมาวิเคราะห์ต่อไปครับว่าไอ้ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันเป็นปัญหาของปอด หรือเป็นปัญหาของนะครับ airway เพราะนั้นการประเมินหน้าจอเมื่อกี้สำคัญที่สุดนะครับก็คือต้องมีการ ประเมินแล้วก็ปรับหน้าจอให้เป็นเรื่องของlung mechanic โอ้ไปจะมากว่าจบคาบแล้วนะ P peak แล้วก็ P plateau นะครับให้ได้นะครับอ่ะผมทวนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มาช้าผมว่าปลายรู้แล้วล่ะเรื่องนี้นะครับ เรื่องของ lung mechanic นะครับโอเคนะครับ พยายามปรับให้เป็นหน้าจอนี้ให้ได้ก่อนนะครับหน้าจอนี้ได้ก่อน โดยการทวนนะครับทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ ปรับเป็น VCV mode นะครับ VCV mode จากนั้น ตอนนี้นะครับตรงไข้คนไข้ต้องไม่หอบนะ ครับไม่หอบนะ แล้วก็ไม่ไฟมากนะครับ VC mode 1 ปรับ tidal volume เอาพอๆที่เราต้องการ 8 8 cc per kilo ใช่ไหมครับ จากนั้น เราตั้งเป็น square waveform คาร์ฟอร์มครับ ดูแล้วดูแค่ไม่หอบมากครับ ก็เริ่มกดปุ่ม inspiratory hold ได้เลยนะครับ inspiratory hold นะครับ ประมาณ 0.5 ถึง 2 sec นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูตอนบ่ายนี้ ถ้าผมไม่มีภารกิจอะไรใหญ่หลวงไปก่อนนะครับเนาะนะครับ ผมก็จะสอนในปกตินะครับ นะครับ กดโฮนะครับใช่ไหมพอโฮปุ๊บผมบอกเนาะมันจะเป็นครับ pressure ตรง resistance หายไปไหมครับ ก็เหลือแต่ plateau pressure หรือ out pressure ตรงนี้นะครับ ก็เป็นรูปนี้เลยนะครับ นี่คือการกดให้เห็นเรื่องของ plateau pressure นะครับ จากนั้นนะครับมันเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือแบบ normal นะครับ normal PAP PA W แล้วก็ PL แล้วก็ P plateau นะครับ โอเค normal ในกรณีแรกก่อน กรณีทางด้านซ้ายมือเขาดูนะครับ พอเราทำ inspiratory hold ไปแล้วนะครับ P plateau ลดลงมา แต่มันห่างจากอะไรครับ P peak เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะห่างกันเกิน 10 ห่างกันเกิน 10 แบบนี้บอกได้เลยว่ามีนะครับ มี resistance airway เยอะ ตรงข้ามถ้าเราทำแล้ว แล้วเราทำแล้วนะครับ P plateau ค่อนข้างจะขึ้นสูงนะครับ ใกล้เคียงกับ P peak เลย ลบกันนะครับ ค่าน้อยกว่า 10 แต่ตามรูปนะครับนะ ลบกันค่าน้อยกว่า 10 นะครับ ก็จะเป็น disease ของ lung compliance มากกว่า 10 นี่เป็น disease ของ airway ดังรูปนะครับ หรือพูดอีกนัยนึงคือรูปนี้ disease ของ lung ใช่ไหมครับ ก็เป็น disease ที่มี compliance ต่ำลง หรือ disease ที่มีถ้ามีนี่คือ airway ใช่ไหมครับ resistance เพิ่มขึ้นนี่ disease ที่มี resistance เพิ่มขึ้นนี่เองนะครับ ผมมาดูทั้งหมดทั้งมวลของโรคที่เขาเป็นไปได้ นี่คือก็โรคที่เป็น high plateau pressure หรือ decrease lung compliance นี่คือโรคที่เป็น increase resistance หรือ high นะครับเรื่องของ high airway pressure ใช่ไหมเพราะนั้นเห็นไหมครับว่าเมื่อเราวิเคราะห์รูปเมื่อกี้ได้แล้ว ได้ differentiate ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ผมว่าอาจยากสำหรับพยาบาลแต่ผมเชื่อนะครับ ถ้าพยาบาลเก่งๆแล้วปรับผมว่าน่าจะทำได้ไม่ยากครับ อาจจะให้หมอช่วยสอนนิดนิดนึงแล้วก็เริ่มกดดูครับ ผมอนุญาตให้พี่พยาบาลกดนะครับ เพราะว่ามันจะประเมินได้ง่ายที่bedside นะครับว่าณตอนนี้ปอดแย่ลงไหม airway resistance เพิ่มขึ้นไหมมาดูได้นะครับ ไปต่อนะครับ ต่อไปเป็นกรณีที่เป็น low peak alarm นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกตระกูล disconnect เครื่องมี leakage พวกนี้ครับเนาะนะครับ ก็จะมีการ reduce ทั้ง peak แล้วก็ plateau pressure นะครับ problem เช่นมี leakage ก็หา leak ใช่ไหม pneumothorax นะครับ มีจะอาจจะมี leak จากที่ ICD อย่างนี้คือนะครับนั่นคืออันนี้คือจะมีเรื่องของ low low เท่าทีเมื่อกี้ low แล้วนะ อันนี้คือ low peak นะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่ อันนี้เป็น low tidal volume alarm นะครับ อันดับแรกคือ low alarm จาก leakage นะครับ อันนี้คือ low volume alarm จาก pneumothorax แต่ผมบอกนะครับว่าไอเนี้ยจะมาคู่กันนะครับเสมอครับ คู่กันนะครับ high peak alarm เสมอส่วนใหญ่นะจำนะครับ มันจะมาคู่กัน low tidal volume alarm จะมาคู่กับ high peak alarm ใน pneumothorax ถูกไหมเช่นจะพุ่งขึ้นสูงปี๊ดเลย และ volume เนี่ยลดต่ำลงมากเลยครับ นั่นก็คือโรค pneumothorax เองต้องรีบใส่ ICD ครับวันนี้ต้องเช็คให้ได้เพราะว่าถ้าเช็คช้าคนไข้ไหมครับ ตายนะครับ ตายเลยนะครับ อันนี้ครับ มี rate เร็วไปและ rate ช้าไปเนาะแต่ช้าไปเรามักเจอในคนไข้ apnea ใช่ไหมครับ เจอบ่อยสุดครับคือในคนไข้ที่ได้ยา sedate มากเกินไป และบ่อยกว่านั้นคือคนไข้ที่มีภาวะ alkalosis นะครับ เช่นเราช่วยมากเกินไปนะครับ แล้วคนไข้ไม่ยอมหายใจเลยเองใน CSF เนี่ยนะครับเขามีภาวะ alkalosis ใน CSF เยอะ กดการหายใจครับ ไม่มีการได้ของตัว respiratory center ทำให้คนไข้ไม่มี trigger เองเลยนะครับ เราก็จะเจอได้บ่อยในคนไข้ที่ตั้งเครื่องไม่ให้เป็นเนี่ยผมพบบ่อยในคนไข้ neuro ทั้ง med ทั้งศัลย์เลยครับนะครับเนาะคนไข้ตั้งเครื่องเป็น VCV ละก็ได้หรือ PCV ได้ครับ ตั้งไปเถอะแล้วเราตั้งเยอะเกินไป แล้วพอเราไปกด wean นะครับ apnea เลยนะครับเรากดเป็นโหมดเป็น sponge mode ปั๊บมันจะไม่ไปต่อเลยเพราะว่ามัน apnea เพราะอะไรในสมองมันยังเป็นด่างอยู่ มันเลยไม่มี drive เลยทำไงครับ ก็ต้องกระตุ้นคนไข้ที่เขาเคยเหมือนผมทำนะ ผมว่าจะแก้คนไข้เลยครับปรับเป็น0 0เลยนะครับ เป็น pH 0 CPAP 0แล้วก็เขย่าคนไข้ด้วยเขย่าเขย่าเขย่าให้เขามีไดขึ้นมานะครับ เป็นต้นนี่คือเทคนิคของผมนะในการทำนะครับอ่ะมาเริ่มเคสดีกว่าครับอันนี้ครับ มี rate เร็วไปและ rate ช้าไปเนาะแต่ช้าไปเรามักเจอในคนไข้ apnea ใช่ไหมครับ เจอบ่อยสุดครับคือในคนไข้ที่ได้ยา sedate มากเกินไป และบ่อยกว่านั้นคือคนไข้ที่มีภาวะ alkalosis นะครับ เช่นเราช่วยมากเกินไปนะครับ แล้วคนไข้ไม่ยอมหายใจเลยเองใน CSF เนี่ยนะครับเขามีภาวะ alkalosis ใน CSF เยอะ กดการหายใจครับ ไม่มีการได้ของตัว respiratory center ทำให้คนไข้ไม่มี trigger เองเลยนะครับ เราก็จะเจอได้บ่อยในคนไข้ที่ตั้งเครื่องไม่ให้เป็นอ่ะผมพบบ่อยในคนไข้ neuro ทั้ง med ทั้งศัลย์เลยครับนะครับเนาะคนไข้ตั้งเครื่องเป็น VCV ละก็ได้หรือ PCV ได้ครับ ตั้งไปเถอะแล้วเราตั้งเยอะเกินไป แล้วพอเราไปกด wean นะครับ apnea เลยนะครับเรากดเป็นโหมดเป็น sponge mode ปั๊บมันจะไม่ไปต่อเลยเพราะว่ามัน apnea เพราะอะไรในสมองมันยังเป็นด่างอยู่ มันเลยไม่มี drive เลยทำไงครับ ก็ต้องกระตุ้นคนไข้ที่เขาเคยเหมือนผมทำนะ ผมว่าจะ แก้คนไข้เลยครับปรับเป็น0 0เลยนะครับเป็น pH 0 CPAP 0แล้วก็เขย่าคนไข้ด้วย เขย่าเขย่าเขย่า ให้เขามีไดขึ้นมานะครับเป็นต้นนี่คือเทคนิคของผมนะในการทำนะครับ อ่ะมาเริ่มเคสดีกว่าครับ ก็เป็นเรื่องของคนไข้เป็น COPD นะครับเนาะแล้วก็ admit เพราะเป็น AE ครับอยู่ใน ICU อยู่ดีครับก็เกิด alarm apnea เกิดขึ้นก็ดี alarm high peak alarm ใช่ไหมก็หอบนะคนไข้ทั้งหอบแล้วก็ peak alarm ขึ้น50กว่าคนไข้ก็หอบ <coughs> ตามรูปนี้นะครับหอบทำแบบนี้ครับ Resident ก็เก่งเนาะ Resident ก็มาประเมิน ได้ดังรูปครับ อ่ะต้องถามน้องๆละที่เข้ามาโชว์วันนี้นะครับเอาน้องๆใครดีผมเอา ว่าน้องพี่ใหญ่มาพี่หยกเลยนะครับ พี่หยกครับ ผมสอนไปแล้วเนาะ รูปนี้ครับชัดเจนครับพี่ ปรับ P peak ได้30 P plateau ได้12เอาง่ายๆก่อนพี่ปัญหาคนนี้เป็นที่ปอดหรือที่ airway ครับพี่หยก airway โอเคจบง่ายๆนะครับเพราะนั้นเคสนี้ก็ทำการใช่ไหมครับเพราะอะไรครับ ข้างบนใช่ไหมฮะ P peak ลบ P plateau เลยครับ มากกว่า10แน่นอนนะครับแล้วมันห่างกันเยอะด้วยใช่ไหมครับเพราะนั้นคนนี้จบเขาก็เป็นเรื่องของ airway เป็น severe bronchospasm เองนะครับเพราะนั้นก็ทำการพ่นยา ให้ dexa ดิแม็กส่วนยา sedate ก็ค่อยให้ทีหลังนะครับเป็นต้นเห็นไหมนี่คือการรักษาง่ายๆจบอ่ะมาดู waveform ในเคสที่2กันนะครับ นะเมาส์ผมไม่มามาละโอเคครับจ้องครับทุกคนจ้อง โอเค ดูอีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งรอบหนึ่งรอบ คำถามก็คือ โอเค stop โอเคครับคำถามก็คือ อันนี้เขาก็หอบเป็นหอบมานิดหน่อยเนาะคำถามก็คือเกิดจากอะไรและน้องทำอย่างไรครับ คิดก่อน มีใครจะตอบไหมครับยกมือใครจะตอบไหม ผมให้หน้ามาผมตอบแล้วหน้ามา ผิงตอบเลย
ดูคนไข้ค่ะอาจารย์ตรวจร่างกายคนไข้
อืม อืม
ว่าคนเนี้ยก็คืออย่างที่เราเห็นข้างบนมันเป็น volume time waveform ค่ะอาจารย์มันจะมีเรื่องของ leakage ด้วย แล้วอันที่สองก็คือมันจะเป็นเรื่องของ flow time pattern มันจะมีเรื่องของ bronchospasm
อาจจะมีโอเคเยี่ยมโอเค
ค่ะ ค่ะดังนั้นหนึ่งก็ต้องเช็คว่าปอดคนไข้เป็นยังไงบ้างมี wheezing ไหมที่สองก็คือเช็ค tube กับ circuit ค่ะอาจารย์
โอเคโอเคนะครับอันนี้คือสิ่งที่ หมอเขาเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับแต่ที่ว่าถ้าผมนะถ้าเราดูเป็นนะครับพยาบาลเขาก็ดูได้นะครับใช่ไหมครับถ้าเอาแค่ง่ายๆที่หมอพูดใช่ไหมครับผมว่าพยาบาล ICU เนี่ยน่าดูได้ง่ายๆดูเฉลยครับแค่นี้ครับก็ไม่มีนะครับแค่นี้ก็เป็นแค่เจาะคอธรรมดาตรงนี้แก้หายังไงครับ จัดท่าใหม่ ตรงนี้มัน leak ครับเราแค่ขยับนิดเดียวดูนะครับแค่ขยับตรง tracheos นิดเดียวนะครับ แล้วก็คนนี้อย่างที่น้องผีพูดไปอาจจะมี cerebral function นิดหน่อยทำให้เป็น flow ไอ้ตัว x ไป x x ไป time เป็นอย่างนั้นนะครับ สุดท้ายครับนี่คือจัดท่าให้เดียวนะ จัดท่านิดเดียวกลับมาปองจะแทบจะปกติเลยนะครับ พอดีอันนี้กล้องรุ่นเก่าผมมันเลยไม่ชัดพอดีนะครับแต่ก็เห็นภาพรวมแล้วก็ มันยังนะครับใช่ไหมทุกอย่างกลับมาดีไหมครับ volume กลับมาพอๆเลยเข้าออกไหมครับแค่นิดเดียวเองคือจัดท่านิดเดียวเอง คนนี้คือ volume leakage เพราะว่ามันมี leak ออกตรง tube ตรงนี้ครับ แม้ไม่ตามนะครับเพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างนะครับที่เราต้องรู้เนาะใช่ไหมแต่เอาหมอผิงมาเนี่ยโอเค confirm แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรารู้ก่อนนะครับเราสามารถที่จะดูแลให้ได้เร็วในเรื่องนี้นะครับ แค่ต่อไป อ่ะลองได้เปิดน้องตอบได้เอาน้องแพรวน้องแพรวครับเอาดู waveform นี้ครับ ระหว่าง weaning เนาะ เราปรับเครื่องเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ปรากฏว่า มีหายไปเลย ไม่หายใจเลย โอเค อันนี้ผมตั้งไว้ว่าแบบว่า striking มากเลย นะครับ striking แบบสุดๆเลยอ่ะเดี๋ยวน้องโชว์เผาๆเนาะน้องแพรวครับคิดว่า เกิดจากอะไร apnea แน่ๆเนาะ apnea แน่น้องคิดว่า apnea จากอะไรครับ อะไรนะ alkalosis คนนี้น่าจะ alkalosis จากอะไร เอาใหม่ดูดีดูอีกทีหนึ่งนะครับดูอีกทีหนึ่ง พี่สามคนน่ะคอยเฉลยดูคำตอบอยู่ในนี้อยู่แล้วครับเขาเรียกว่า apnea จากอะไรดูอีกที นะ ดู คำถามคือ apnea จากอะไร จบครับโอเค แล้วเดี๋ยวให้น้องก่อน เห็นไหมมันชัดมากจบโคตรชัดแล้วน้องอุ้มมาน้องแพรว่าไง เห็นไหมครับคือผมตั้งให้มัน cycling ไงคือในกรณีที่แล้วก็ pressure support เนี่ยมากไปนะครับเกิด volume ที่มหาศาล เกิดขึ้นครับแน่ๆคือเอา alkalosis เพิ่มขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมครับสองคือร่างกายเรามี reflex อันนี้สำหรับน้องๆ dent ในอนาคตนะ Hering Breuer reflex นะครับที่เกิดขึ้น ถ้ามันเกิด reflex ที่เกิดขึ้นครับเกิด negative feedback ใช่ไหมที่ปอดจะมี receptor อยู่นะครับอาจจะเป็น C fiber บางอย่างใช่ไหมครับ ไปเขาเรียกว่า stretch ตัวปอด ตัว receptor เนี่ยก็จะทำงานจะเกิด feedback ไปยับยั้งการหายใจที่ center ที่ medulla ครับปอดหายใจมากเกินไปพอแล้วหยุด สัญญาณของร่างกายเรา เกิด feedback ไปกระตุ้นไม่ให้ที่ตัว หมักนะครับเนาะ แล้วเนี่ย pressure ควรไม่สูงเกินไปถ้าสูงมากแล้วคนไข้ไม่ไหวก็แสดงว่า fail นะครับ ปรับพวกนี้ครับดูง่ายๆครับว่า tidal volume เหมาะสมไหม แต่ก่อนที่เหมาะสมครับต้องดูหลายอย่างหนึ่งก็คือหน้ากากของไข้นะครับมันเหมาะสมหรือเปล่าอันนี้เป็น vent mask นะครับ vent mask คือเป็นหน้ากากที่เหมาะกับใช้เครื่องเป็น ventilator นะครับก็คือไม่มีรูที่เป็นรู leak ออกมาแต่ก็จะมีขาเข้าขาออกตามปกติ นะครับนี่เราเรียกว่า vent mask นะครับ เนาะสองเราก็ใช้ ventilator นะครับซึ่งเราต้องไปกดปุ่ม NIVST แต่แรกนะครับก่อนนะครับนั้นก็มาเซตเครื่องนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราดูแล้วบ้างครับ การใส่นะครับเมื่อกี้นะครับเวลาเราใส่ก็เอาเนี่ยครอบก่อน นะครับให้เขาลองหายใจตรงนี้ก่อนจากนั้นก็ค่อยๆมัดครับ ไม่ใช่อยู่ดีเรามัดเลยนะ เราเอาแมสมาครอบก่อนจากนั้นเราก็ค่อยใส่ไอ้ตัวไอ้ที่รัดเนี้ยครับเนาะแล้วก็ดูว่าเขาหายใจสบายไหมให้น้องเป็นไงบ้าง พอได้นะแต่ leak เยอะเหมือนกันแต่ว่ามันมีตามนี้ครับ leak เยอะเพราะนั้นต้องคอยปรับอีกทีนึง leak compensate มีไหมครับมีเนาะ
มีค่ะอาจารย์
แต่ว่า
เป็น auto compensate ให้ค่ะ
auto เหรอ ก็ auto ได้ อาจจะได้แต่มันก็ leak เยอะนะครับ leak ดูไงครับนี่ไงชัดเจนใช่ไหมที่ผมสอนเนาะ volume time waveform นะครับใช่ไหมขาเข้าขาออกโอ้โห นี่มันควรไปเลยครับประมาณอย่างนี้เนาะ พันกว่านี่มากไป อันนึงคือ RR ครับ ถ้า RR ของคนไข้นะครับต่ำกว่า25เราพอใจ เพราะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้โหมดนี้ผมว่าก็โอเค โหมดนี้มันดีไงครับมันมี up rate ด้วย ถ้าคนไข้นิ่งไป apnea ไปไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นไป up rate ให้ 12เนี่ยครับ นะครับธรรมดาหลักการนั้นก็คล้ายเป็น assist control mode นี่เองนะครับแต่ว่ามันเราจะมีการตั้งตัว sponge อะไรไว้เป็นให้เขาหายใจเองบางส่วนนะครับ นะ ในโหมดต่อไปครับเป็นโหมด NIV โหมดนะครับ NIV โหมดนั้นนะครับ เรากดไปนะครับปุ๊บ โหมดนี้ก็จะตัว RR ก็จะหายไปนะครับ ก็จะเป็นแค่ support เฉยๆนะครับความจริงนะครับมันเป็นการ support 2 level นะ ก็คือเป็น support level แรกคือ level CPAP นะครับ level นี้ level CPAP นี้ ต่อไปเป็นการ support อีกอันนึงคือ support level ที่สูงขึ้นไป นี่ครับ อีก5นะครับ5บวก5นะครับเนาะการ support 2 level นั่นเองนะครับเนาะเป็นหลักการของ NIV mode นะครับ ปรับก็ปรับเหมือนกันครับ ปรับออกซิเจนใช่ไหมออกซิเจน sat ใช่ไหมครับ แล้วก็ flow trigger ปรับเหมือนเดิมเนาะ e-sense ก็เหมือนเดิมในโหมด spontaneous mode นะครับเนาะ ผมกลับไปใหม่นะครับในโหมด ST mode เนาะนะครับ มันมีการตั้งสิ่งที่เราเรียกว่า TI ด้วยนะครับ ดูเลย continue ถ้าเป็น ST mode นะครับ NIV ST mode นั้นนะครับ เราก็จะมีการตั้ง TI ไว้นะครับ เพื่อว่าหมายความว่าถ้ามันเกินกว่านี้มันจะตัด นะครับ เป็นการตั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น safety ของเขาไว้นะครับ เพราะว่าบางคนมัน leakage มันกว่าจะหายใจออกตัดมันช้า มันเลยต้องมีการตั้ง TI ไว้เป็นการตัด confirm ว่าถ้ามันเกินนี้เราจะไม่ให้หยุดไม่ให้หายใจต่อจากนี้นะครับ ก็เป็นโหมดที่เราต้องเลือกนะครับ ประมาณนี้นะ ผมบอกเลยว่าโหมด NIV ตั้งยากกว่าโหมดปกติเยอะนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะ TI Max นี่คือตัวที่เรา Max จริงๆครับห้ามเกินนี้ TI 1.0เนี่ยเป็นค่ามาตรฐาน ถ้าเกิดว่ามันค่า apnea นะครับ apnea นั้นก็จะเป็นค่า 12 ครั้งแล้วก็ 1 1 1.0 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คนไข้หายใจเองก็ใช้ e-sense เป็นตัวตัดนะครับ นี่คือหลักการของ Assist Control แบบ NIV ST Mode นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าคนไข้หายใจเองได้เลย ผมว่านะครับ NIV ธรรมดาก็พอแล้ว เนาะตั้งเหมือน spon ธรรมดานะครับ โอเค อันนี้โหมดแรกนะครับ ในกรณีที่คนไข้ไม่ไหวเลยนะครับ ปรับได้ครับ PCV เลย นะครับ เป็น PCV แต่ on NIV เราก็ตั้งธรรมดาเหมือนกันปกติเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นครับ แต่ละ breath เนี่ยเราช่วยเต็มที่เนาะ คนไข้ก็จะต้องคือคนไข้ก็จะสบายกว่าเดิมครับ แต่ก็จะบางทีก็จะต้านเครื่องได้บ้างนะครับ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าคนไข้ที่ยังอาการไม่ stable ใช้โหมดปกติเลยครับ PCV แล้ว on NIV อย่างเนาะแล้วก็การเจอคนไข้ที่หอบเราจะทำยังไงเนาะนะครับ เอาต่อก็ปกติครับก็ เราสตาร์ทโหมดปกติเนาะนะครับ เป็น PCV โหมดเลย ครับน้องเดี๋ยวพักก่อนนะ พักก่อนพักก่อน ผมว่าผมพักก่อนพักก่อนโอเคครับไม่มีอะไรเนาะขอบคุณครับสตาร์ทเนาะ โอเคครับอ่ะ อันนี้เราจะเริ่มเป็น PC โหมดปกตินะครับเนาะโอเค โหมดที่ผมสนที่ให้น้องพยายามดูคือโหมดนี้ครับ เริ่มก่อน ถ้าเป็น PCV โหมดนะครับเดี๋ยวฝากขยับล่างครับ
ได้ค่ะ
Key point ของ PCV mode นะครับการตั้งเนี่ยต้องระวังเรื่อง I time ใช่ไหมครับ I time ต้อง adequate ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ อันนี้ I time ยาวไป เอ้ยบางทีอันนี้ทำมากไป ยืดต่อไหมครับ I time ยืดอย่างเงี้ยถือว่า I time นานไปอย่างนี้ไม่เหมาะนะครับ I time สั้นไป ปรับ I time ลดลง I time สั้นไปแล้วดึงอย่างนี้ครับมันแค่ยังอยากจะดึงต่อนี่ครับ มันเรียกว่า premature cycling นะครับ I time สั้นไปไม่เหมาะนั้นต้องพยายามปรับ I time ให้มันเหมาะสมครับ ปรับ waveform นั้น ก็ให้ขาเข้ามันตกตรงสีขาวพอดีนี่ครับอันนี้คือเหมาะสมใน VCV ใน PCV mode นะครับ ส่วนถ้าเป็น VCV mode นั้นนะครับ VCV mode การปรับนะครับก็เหมือนกันคือต้องพยายามปรับให้ flow adequate การปรับ ตัว VCV mode นะครับ เน้นก็คือ volume นะครับต้อง adequate ก่อนเนาะ 8.4 per กิโลนะครับสมมติว่าหนักสัก50 โลก็จะ400นะครับ flow ขั้นต่ำก็4เท่าของ MV ตั้งง่ายๆก็เป็นสัก40 ครั้งนะครับ40 ครั้งหน่อยได้40ปกติครับคนเราจะชอบเป็นโหมดนี้นะเป็น
ขออนุญาต
เรื่องของได้ครับโอเคเป็น flow ต้องตอบนะครับ
เดี๋ยวจะ เปิดตัวอันนี้ให้อาจารย์ค่ะ ตัวเครื่องมันมี VT per กิโลให้ดูเลยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อมาทีปกิโลอ๋อมีครับอ๋อโอเคเราหาดู
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ต้องตั้งก่อนไหมเราไม่ได้ตั้ง
เนี่ยค่ะมันจะมี VT per กิโลเดี๋ยวหนูเอามาตั้งข้างหน้าให้นะคะ
อ๋อ ชัดเจนเหมือนครับว่าเราต้องตั้งหน้าก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ อาจารย์จะได้ไม่ต้องคำนวณเองเวลาดู monitoring นะคะ
ครับผม โอเคตามนี้นะครับเนาะ
เอ๊ะ
โอเค ไม่รู้ขึ้นมาเปล่า
เดี๋ยวนะสักครู่นะคะ เมื่อกี้มันไม่โชว์
ไม่โชว์เหรอ อ๋อนี่ไง 5.5 เนาะโอเคเป็นต้นครับผมเนาะโอเคแล้วก็ปรับ
นี่ค่ะ
peak flow ตามนี้นะครับเราเลือกครับจะเอา flow pattern ไหนเป็นแบบกึ่ง ramp นะครับเป็นแบบ square waveform หรือเป็นแบบ ramp นะครับ แบบนี้แบบ ramp นะครับอ่ะปกติคนไข้ผมชอบแบบนี้ครับกึ่ง ramp อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยนะครับคนไข้จะค่อนข้างจะสบายที่สุด แบบกึ่ง ramp นะครับ ถ้าเกิดว่า flow ไม่พอจะเป็นยังไงครับให้ดูรูปเลย เราปรับ flow ต่ำไปนะครับเนี้ยมันจะหวำอย่างเงี้ยครับ จะหวำอย่างเงี้ย นี่คือ flow starvation นะครับเพราะนั้นเราต้องพยายามปรับให้ flow ให้เพียงพอครับผม เบื้องต้น อันนี้ยัง flow อันนี้เริ่มพอละนะครับเนาะอ่ะต่อไปครับ การปรับเพื่อที่จะวัด lung mechanic ปรับเพื่อจะวัด lung mechanic นะครับผมแนะนำนะครับปรับเป็น CMV mode เป็น VCV เนาะนะครับ ปรับไปที่ flow เท่าทีครับ square waveform สี่เหลี่ยมนะครับ square waveform แล้วก็กดดูเนาะนะครับ ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ flow time เป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะครับกราฟจะเป็นแบบนี้ จากนั้นครับ กด inspiry hold นะครับเนี่ยผมไม่เกิน5 sec ให้มันเห็น plateau ก็พอละกดจบจบนะครับเห็นไหมครับว่าเป็นรูปออกมาสวยงามไหม อันบนสุดนี่ครับ TP ของเราเนี่ยอยู่ที่ 30 นะครับเอาปรับ cursor มาเนาะอยู่ที่นี้ได้ 30 ครับ แล้วก็มาเปิดปรับ cursor ตรงปลายสุดมาเนี่ยครับได้มัน 20 นะครับ ลบกันได้ 10 ก็เป็นนี่คือ airway pressure อันนี้คือ alveolar pressure นะครับก็แยกออกมาได้ว่า pressure อะไรที่มันมีปัญหา ถ้าเป็น pressure อย่างตรงนี้นะครับห่างมาเยอะก็เป็นปัญหา airway ใช่ไหมครับถ้ามันอันนี้มันใกล้เคียงกับพาเท่ากับ P peak เลยเนี่ยก็เป็นปัญหาของ alveoli นะครับนี่คือการปรับคร่าวๆในกรณีที่เราไม่อยากที่จะ ปรับอย่างนั้นนะครับปรับตรงนี้ได้ครับ ตั้ง T pause ด้วยครับตรงนี้ก็ได้ส่วนใหญ่เราจะไม่เกินจุด6วิเอาจุด5วิแล้วกันนะครับ เราก็จะเห็นว่ามัน pause ให้ ในจังหวะหลังๆเห็นไหมครับจังหวะให้ท้ายๆอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ก็ดูได้นะผมชอบอย่างนี้ด้วยซ้ำครับเพราะเราจะมีการมอนิเตอร์เรื่องของ P plateau ได้เลย P plateau มันจะออกมาตามหน้าจอเลยครับว่าเท่าไหร่ เห็นไหมชัดเจนทำให้เรามอนิเตอร์ P plateau ได้ตลอดเวลาครับผม เนาะ